สวัสดีค่ะ แพรนะคะกับรายการพาไปกิน พาไปกิน อี พี นี้นะคะ แพรจะพาไปร้านครัวซองของเชฟแก้วนะคะ แชมป์ MasterChef Thailand ซีซั่นหนึ่งนะคะ ก็จะบอกว่าเราอะเห็นเชฟแก้วลงครัวซองอะค่อนข้างบ่อยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากกินว่ะอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าพอเห็นเขาเปิด pre-order ปุ๊บเราจัดเลยจ้า pre-order ไปเลยแพร pre-order ไปตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะคะ แล้วก็เขานัดรับสินค้าวันที่ สิบหก เมษายน ไม่แน่ใจว่าวันเนี้ยวันที่ สิบหก เนี่ย เราจะได้ไปเจอเชฟแก้วไหม ที่สำคัญคืออยากเจอเชฟสันดูเป็น daddy ในซีซั่นสี่เนาะ โอเค นอกเรื่องปะ นอกเรื่องมากเลย โอเค ก็เอ่อ แพรทำการ pre-order ไปแล้วนะคะ ขั้นตอนการ pre-order เนี่ยก็คือเขาจะให้เราอะ add ไลน์ไปนะคะ แล้วเขาก็จะส่งรูปเมนูมาให้เราเลือกว่าเราจะเอาอะไรบ้าง ก็เราก็เลือกไปนะคะ แล้วก็เขาก็จะสรุปยอดมาแล้วก็โอนตังค์ แล้วก็นัดวันรับเวลารับนะคะ คือตอนเนี้ยเท่าที่รู้อ่ะเหมือนน่าจะส่งได้เฉพาะในกรุงเทพ คือเราสามารถไปรับได้ที่ร้านหรือจะเรียกไลน์แมนหรือแกร็บอะมารับของได้ แต่ว่าถ้าต่างจังหวัดอะเหมือนจะเห็นมีคนมาเม้นถามอยู่ แต่ว่าน่าจะยังส่งไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันใช้เวลาหลายวันอะ อืม มันน่าจะยังไม่ได้นะคะ แล้วก็ตัวขนมอะค่ะ ที่เขาส่งมาให้เราดูเนี่ย เมนูเนี่ยคือน่ากินมากเลยอะ เราก็ใช้แบบความหักห้ามใจยังยับยั้งชั่งใจในการสั่ง ก็มีทั้งหมดหกเมนู สั่งไปห้าเมนู คุณพระ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ สั่งอย่างละชิ้นเหรอ อ๋อเปล่า ก็สั่งเยอะอยู่ สั่งอย่างละสองชิ้น ชิ้นสองชิ้น สามชิ้นบ้าง งงมากแม่ โอเคค่ะ เดี๋ยวแพรจะมาบอกให้ว่าเขามีเมนูอะไรบ้างนะคะ ทุกคนจะได้แบบว่า เออ ลองไปดูว่าเราอยากกินชิ้นไหน อะไรยังไง ราคาเท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะ อันแรกนะคะ เป็น plain ครัวซองนะคะ plain ครัวซอง เป็นครัวซองเนยสดนะคะ อันเนี้ยราคา แปดสิบบาทนะคะ ต่อหนึ่งชิ้นนะคะ โอเคค่ะ ต่อไป เป็นช็อกโกแลตครัวซองนะคะ เป็นครัวซองที่รูปอะ คือมันจะเป็นเนื้อครัวซองให้เห็นนะครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งอะ มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆ dip ช็อกโกแลตลงไป แล้วก็โรยด้วยถั่วนะคะ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาท โอเค ต่อมาชิ้นที่สามนะคะ เป็น rum raisin ครัวซองนะคะ เขาเขียนว่าเป็นวงล้อโจรสลัดนะคะ มันก็จะคล้ายๆแบบก้นหอยอ่ะ อืม แล้วก็โรยด้วยลูกเกดข้างบนนะคะ อันนี้ราคา เก้าสิบบาทนะคะ ต่อมาชิ้นที่สี่นะคะ จะเป็น crumble เคลือบคาราเมลน้ำตาลทรายแดง ชื่ออะฟังแล้วก็แบบอยากกินแล้วอะ คือแบบ ของหวานทางชั้นอะไรอย่างงี้นะคะ ก็อันนี้ราคา สี่สิบ บาท เราว่าน่าจะเล็กอะ น่าจะแบบคำเดียวหมดเปล่าวะ สี่สิบ บาทอะไรเงี้ย เนาะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ ชิ้นที่ห้านะคะ จะชื่อว่า Three Musketeers นะคะ จะเป็นชื่อไทยเป็นสามทหารเสือนะคะ จะมีทัฟเฟิลค่ะ แล้วก็จะมีอิตาเลียนแฮม แล้วก็ชีสครัวซองนะคะ หน้าตาก็คือจะเป็นครัวซองยัดแฮมข้างใน แล้วก็โรยชีสข้างบน คือน่ากินมากเลยนะคะ โอเค ต่อไปชิ้นที่หก ชิ้นนี้นะคะ คือเป็นชิ้นที่แพรไม่ได้สั่งนะคะ แต่ว่าจะบอกให้ ก็คือเป็น Signature Almond Croissant นะคะ จริงๆ คือดูน่ากินนะ แต่ว่าพอดีว่าแพรเป็นคนไม่ชอบกินอัลมอนด์น่ะ ก็เลยแบบไม่ค่อยชอบกินอัลมอนด์ครัวซอง เคยกินร้านหนึ่งแล้วแบบคุณพระเหมือนอัลมอนด์ไหม้อ่ะ แล้วแบบเข็ด หลังจากนั้นก็คือจะไม่กินอัลมอนด์ครัวซองอีกเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆเขาก็ดูน่ากินนะ มันควรจะลองแหละ แต่ว่าก็กลัว โอเค ต่อไปนะคะ เมนูที่เจ็ดนะคะ แต่ว่าเนี่ยเขายังเขียนติดป้ายไว้อยู่ว่าเป็น coming soon นะคะ ก็คือเป็น Red Line นะคะ จะเป็นสตรอเบอรี่รูบาร์บครัวซองนะคะ อันนี้ดูน่ากินเหมือนกันนะคะ แต่ว่ายังต้องรอนะคะ coming soon ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เอาจริงๆ คือเราจะบอกว่า ครัวซองเขาอะราคาไม่ได้ไม่ได้ดูว่าแบบแพงแบบขนาดนั้นนะสำหรับเรา เพราะว่ามันยังมีเจ้าอื่นที่มันแพงกว่านี้เยอะ อันเนี้ยก็คือถือว่าเป็นราคาแบบกลางๆ ราคาที่คนทั่วไปจับต้องได้ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ร้านแจ้งว่าได้ของก่อนเวลานะคะ ตอนนี้เที่ยง เดี๋ยวเราไปเอาของกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาจริงๆของขนมกัน แล้วก็ไปลุ้นกันค่ะว่าจะได้เจอเชฟแก้วไหม ฉันอยากเจอ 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 เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกัน บ๊ายบาย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. เป่านะครับ ใช่ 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 ตบมือ
โอเคค่ะ แพรจะมาบอกถึงที่เมื่อวานชิมรสชาติครัวซองเนาะ ก็จะเห็นหน้าตาแล้วว่า เฮ้ย มันไม่เล็กอย่างที่คิด มันใหญ่อยู่เนาะ โอเค สำหรับเพนครัวซองเนี่ย แปดสิบบาทที่แพรบอกไป คือชิ้นใหญ่มาก ชิ้นประมาณฝ่ามือ เห็นไหมเนาะ ชิ้นประมาณฝ่ามือ แล้วก็ความรู้สึกอะ แพรรู้สึกว่าครัวซองเขาไม่ได้แบบ เขาเรียกอะไรอะ คือไม่ได้เหนอะอะ คือเคยกินบ้าครัวซองที่แบบกินแล้วแบบพอใช้มือฉีกอะ แล้วมันจะแบบเป็นน้ำมันแบบติดมือเป็นเมือกอะ เออ แต่อันเนี้ยคือ เขาไม่เป็นแบบนั้น แล้วเรารู้สึกว่า ถ้ากินร้อนๆกับกินกับกาแฟนี่คือแบบดี ดีมาก อย่างนี้เลย ใช่ เรารู้สึกว่าชอบอันเนี้ย ปาก็ชอบ ปาแพรก็ชอบอันนี้ เนาะ โอเค ต่อไปค่ะ เป็นช็อกโกแลตครัวซอง ช็อกโกแลตครัวซองอ่ะ ตามรูปที่เห็นเนาะ คือจะเป็นเหมือนช็อกโกแลตครึ่งหนึ่ง เหมือนเอาครัวซองลงไป dip ช็อกโกแลตแค่ครึ่งเดียว แล้วก็โรยด้วยถั่วนะคะ แพรรู้สึกว่าอันเนี้ยคือกินแล้วมันไม่เลี่ยน ปกติแล้วกินช็อกโกแลตครัวซองอ่ะ ถ้าครัวซองเยอะๆแบบที่เห็นในรูปอ่ะ มันน่าจะเลี่ยน แต่อันเนี้ยแพรรู้สึกว่าเขากะมาแล้วพอดีว่าแบบควรจะแค่นี้ ดีไม่เลี่ยนเกิน คืออันเนี้ยโอเคเลย เพราะว่าถ้าสมมติเรากินแล้วมันเลี่ยนมากอ่ะ มันจะไปต่อชิ้นอื่นไม่ไหว มันยังมีพื้นที่ให้ช็อกโกแลตได้ได้กินช็อกโกแลตและได้กินครัวซองต่อในชิ้นเดียวกัน มันโอเคมาก โอเค ต่อไปค่ะ ชิ้นที่สามเป็น rum raisin ครัวซองนะคะ อันเนี้ยก็โอเค ในราคา เก้าสิบบาท คือตอนแรกอะใจแพรคิดว่า เก้าสิบ บาทน่าจะชิ้นแบบไม่ใหญ่มาก น่าจะชิ้นเล็กแหละ เออ ชิ้นใหญ่อยู่ คือด้วย layer อะมันหนากว่าที่คิด ตอนแรกนึกว่าเป็นวงกลมแล้วก็บางๆแบบแบนๆอะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่าคือเป็นชิ้นใหญ่อยู่นะคะ เก้าสิบ บาท รสชาติโอเคนะคะ แต่ว่าอาจจะใส่เขาเรียกอะไรลูกเกดเนี่ยน้อยไปหน่อยสำหรับบ้านแพรนะ คิดว่าน้อยไปหน่อย แต่ว่า รสชาติอย่างอื่นโอเค โอเคค่ะ ต่อไปเป็น Three Musketeers นะคะ ก็ตัวนี้เป็นสามทหารเสือ เป็นทัฟเฟิล แล้วก็ Italian ham แล้วก็ชีสนะคะ ตัวนี้คือรสชาติโอเคเลย สำหรับคนที่ชอบกินทัฟเฟิลอ่ะ แพรว่าโอเคอร่อย กินแบบร้อนๆ ใช่เลย แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบอ่ะ หรือว่าไม่ไม่ชินกับกลิ่นที่มันแรงขนาดเนี้ย อาจจะต้องแบบค่อยๆใส่ เพราะว่าคือเขาอาจจะแยกมาเป็นกระปุกเล็กให้ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ค่อยๆป้ายไปก็ได้อะไรเงี้ย แต่สำหรับแพรแพรชอบกินไง ก็เลยแบบโซโล่ราดไปเลยจ้า โอเคค่ะ ต่อไปตัวสุดท้ายนะคะ crumble เคลือบคาราเมล น้ำตาลทรายแดงนะคะ ตัวเนี้ย สี่สิบ บาท ที่แพรบอกว่า น่าเป็นห่วงจังเลย <laughs> ชิ้นน่าจะเล็ก คือจริงๆชิ้นมาเนี่ยไม่เล็กนะ เท่ากับประมาณขนมคัพเค้กอะเออแต่ว่า เอ่อ ความคาดหวังที่เราได้ยินชื่อ crumble เคลือบคาราเมล น้ำตาลทรายแดง แล้วว่ามันน่าจะแบบกรอบๆกรุบๆใช่ไหม หวานๆหน่อยๆ ซึ่งอันเนี้ยคือ มันไม่กรอบอ่ะ มันมาแล้วมันนิ่มแล้วก็ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ เออ คือสำหรับผู้ใหญ่น่าจะชอบ แต่ว่าสำหรับเราอ่ะ ที่สายแบบสายของหวานเคลือบคาราเมลอะไรเงี้ยแบบ ที่ตั้งใจว่าอยากลองชิมอันนี้น่าจะอร่อยอะไรเงี้ย เรากลับรู้สึกเฉยๆ เพราะว่าแบบมันไม่กรอบ มันไม่หวานอย่างที่เราคิดอะไรเงี้ย ก็เลยเฉยๆกับตัวนี้เนาะ โอเค ก็หมดแล้วสำหรับห้าตัวนะคะ แต่ว่าเรายังรู้สึกติดใจอยู่กับ plain ครัวซองแล้วก็ช็อกโกแลตครัวซองนะคะ ฉะนั้นแล้วเราก็เลยทำการสั่งซ้ำค่ะ สั่งซ้ำ แต่ว่ารอบนี้เดี๋ยวเราจะลองสั่ง Signature Almond Croissant มาด้วย แล้วก็เห็นบอกว่า Red Line ที่เป็น เอ่อ สตรอเบอรี่แล้วก็ rhubarb ตอนเนี้ยคือทำออกมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปลองกันค่ะ โอเค ยังไงรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ บ๊ายบาย